สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะคุณครู นักเรียนรู้ไหมว่าสถิติศาสตร์คืออะไร ไม่รู้ค่ะคุณครูช่วยสอนให้หน่อยได้ไหมคะ ความหมายของสถิติศาสตร์และข้อมูล การที่จะคิดหรือตัดสินใจบางอย่าง สิ่งที่จำเป็นที่สุดคือข้อมูล ตั้งแต่ปริมาณน้อยจนปริมาณขนาดใหญ่ ข้อมูลทั้งหลายต่างก็มีประโยชน์ ผู้คนจึงหาวิธีจัดการ เป็นศาสตร์ที่เรานิยมเรียกกันว่าสถิติศาสตร์ ประเภทของข้อมูล การแบ่งประเภทของข้อมูลตามแหล่งที่มาของข้อมูล ข้อมูลปฐมภูมิ คือข้อมูลที่ผู้ใช้ดำเนินการเก็บรวบรวมจากเจ้าของข้อมูล หรือต้นกำเนิดของข้อมูลโดยตรง ข้อมูลทุติยภูมิ คือข้อมูลที่ผู้ใช้ไม่ได้ดำเนินการเก็บรวบรวมจากเจ้าของข้อมูลหรือต้นกำเนิดของข้อมูลโดยตรง การแบ่งประเภทของข้อมูลตามระยะเวลาที่จัดเก็บ ข้อมูลอนุกรมเวลา คือชุดข้อมูลที่เกิดขึ้นและจัดเก็บตามลำดับเวลาต่อเนื่องกันไปตลอดช่วงช่วงหนึ่ง ข้อมูลตัดขวาง คือข้อมูลที่บอกสถานะหรือสภาพของสิ่งที่สนใจ ณ จุดหนึ่งของเวลา การแบ่งประเภทของข้อมูลตามลักษณะของข้อมูล ข้อมูลเชิงปริมาณ คือข้อมูลที่ได้จากการวัดหรือการนับค่า โดยแสดงเป็นตัวเลข ข้อมูลเชิงคุณภาพ คือข้อมูลที่แสดงลักษณะประเภทสมบัติในเชิงคุณภาพและอื่นๆ ความถี่ frequency คือจำนวนครั้งของการเกิดข้อมูลข้อมูลหนึ่งและค่าของตัวแปรค่าหนึ่ง ฐานนิยม mode คือข้อมูลที่มีจำนวนครั้งของการเกิดซ้ำกันมากที่สุด หรือข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดที่มากกว่าวัน
ตารางความถี่จำแนกทางเดียว
แผนภูมิแท่ง เป็นการนำเสนอข้อมูลด้วยแท่งรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากโดยใช้ความยาวของแท่งแสดงความถี่ของ
แผนภูมิแท่งพหุคูณ เป็นแผนภูมิแท่งซึ่งมีตัวแปรสนใจศึกษาตั้งแต่สองตัวขึ้นไป
แผนภูมิแท่งส่วนประกอบ เป็นแผนภูมิแท่งที่แสดงจำนวนรวมและส่วนประกอบของจำนวนรวมนั้นโดยการแบ่งเป็นส่วนย่อยๆ เช่นการสำรวจผู้เข้าร่วมกิจกรรมขึ้นดอยมีจำนวนผู้เข้าร่วมแต่ละเพศที่เข้ากลุ่มซึ่งแบ่งเป็นชื่อกลุ่ม กลุ่มละ 100 คนสามารถเขียนแผนภูมิแท่งส่วนได้อ๋อเข้าใจแล้วค่ะสรุปก็คือสถิติศาสตร์เกี่ยวข้องกับการเก็บรวบรวมวิเคราะห์และแปลความหมายของข้อมูล เพื่อใช้ในการตัดสินใจและแก้ปัญหาในชีวิตจริง
เก่งมากค่ะดีใจที่นักเรียนเข้าใจนะคะ วันนี้หมดคาบแล้วขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนในคาบนี้นะคะ